สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆอาๆนะครับป้าๆทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ต้องใช้คำว่าต้องขอโทษ นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าแนวทางเมื่อวานนี้หลุดนะครับทั้งสองรอบเลยนะครับทั้งในรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับวันไหนมาก็มาเด้งๆนะครับวันไหนหลุดก็หลุดเด้งๆเหมือนกันนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ได้แค่เสียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับพี่ๆในหวยลาวสตาร์เนี่ยผมให้วิ่งห้ากับรูดหนึ่ง ผลที่ออกศูนย์หกสองกับศูนย์สามพี่ๆดูดิ หลักสามเนี่ยผมก็เน้นนะครับหนึ่งสามออกศูนย์สาม หนึ่งหกออกหกสองนะครับ นะครับแบบนี้ผมน่าเสียดายนะครับเพราะว่าแบบในตัวที่เราเน้นด้วยนะครับเนาะ ในตัวที่เราเน้นด้วยนะครับมาให้เราสักคู่ก็ไม่ได้นะครับ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้วิ่งเจ็ดรูดสามนะครับผลที่ออกสอง สี่ หกกับหก หกนะครับพี่ๆอันนี้ก็หลุดไปเนาะมาเลขเบิ้ลนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอาแค่ตัวเลขนะครับโดนใจพี่ๆสมาชิกแล้วค่อยตามนะครับผมเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้หวยลาวสตาร์ของเราผมได้เลข สายหนึ่งผมให้วิ่งไปที่หนึ่ง สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก สามตัวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดหกนะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับหวยลาวสตาร์นะครับบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้วิ่งนะครับไปที่เลขห้า สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งหกนะครับ อืมมันจะเขียนห้าสี่นะครับไม่เป็นไรนะครับเขียนสี่ห้าก็ได้ นะครับผมเนาะ สี่ห้านะครับ อืมนะครับทำไมต้องเขียนหลักสี่นะครับพี่หรือสี่จะมานะครับ ผมจะเขียนเลขห้าแต่เขียนเลขสี่นะครับขอโทษด้วยนะครับ ห้าสอง ห้าหกนะครับผม อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ สามตัวนะครับห้า หนึ่ง สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับผมวันนี้ผมขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางเนาะขอให้มีโชคเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้คลิปนี้กราบสวัสดีครับ